เจริญพรจ้ะท่านผู้มีบุญทุกท่าน
นมัสการค่ะ
สบายสบายเนาะ วันนี้เป็นวันอะไรจ๊ะเนี่ย
วันนี้เป็นวันสงกรานต์ค่ะ
วันสงกรานต์ ทราบ นิยายปรัมปราของวันสงกรานต์ไหม
เคยได้ยินมาบ้างค่ะ แต่ลืมไปแล้วค่ะ อยากฟังอีก
คือถ้าเล่าแล้วยาวนะ มันเป็นเรื่องของกบิลพรหมนะ แต่ย่อๆแล้วกันนะ
สาธุค่ะ
มันมีที่มานะ ของปัญหานะ ปัญหาของ พรหม ว่าเช้าราศีอยู่ที่ไหน เคยได้ยินใช่ไหม
เคยได้ยินค่ะ
บ่ายราศีอยู่ที่ไหน ค่ำราศีอยู่ที่ไหน เช้าราศีอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ที่หน้าค่ะ
เออ บ่ายเลยจ๊ะ
อยู่ที่อกค่ะ
กลางคืนนะ
อยู่ที่เท้าค่ะ
อ่ะก็รู้หมดแล้วนะ
<laughs> พอจำได้ถึงตอนนี้ค่ะ
เออ เนี่ยที่มาของ เช้ากลางวันเย็นราศีอยู่ที่ไหน ราศีก็มาจากคำว่าสิริอะไรนะ สิริ เออสิริ สิรินี่เป็น กายสิทธิ์ชนิดหนึ่งนะ มีหน้าที่ ดึงดูดทรัพย์ให้เจ้าของนะ แล้วก็ไม่มีใครเอาลักพาไปได้เนี่ย เป็นของเฉพาะตนนะ ถ้ามีบุญดวงสิริก็โตนะสุขใสสว่าง ถ้า บุญน้อยก็ลดหย่อนลงมาตามลำดับเนี่ย จริงๆแล้วสิริก็ไม่ได้อยู่เฉพาะที่หน้าที่อกที่เท้าหรอก มันก็อยู่ทั่วไปเนี่ยแหละเนี่ยอยู่ใกล้ๆบริเวณ เจ้าของบุญนั่นแหละเนี่ย มีหน้าที่คอยดึงดูดทรัพย์ในเจ้าของ แต่ความจริง ราศีหรือสิริจริงๆเนี่ย มันอยู่ตรงฐานที่เจ็ดนะ ถ้าน้อมใจมาวางไว้ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้เนี่ยทั้งวันทั้งคืนเนี่ย ทั้งเช้าทั้งกลางวันทั้งเย็นทั้งก่อนนอนเนี่ย โอ้ตรงนี้แหละ สุดยอดของราศีเลย
โอ้ สาธ
อืม
ุ
สุดยอดของราศีเลย พอตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเนี่ย เป็นจุดเชื่อมต่อของผู้รู้นะนะผู้รู้ภายใน แล้วก็ จะดึงดูดบุญเก่าเนี่ย บุญเก่าที่เราสั่งสมมาในอดีตเนี่ย ให้มาส่งผลเร็วขึ้น บุญที่เราทำในปัจจุบันเนี่ย บุญที่เราทำในปัจจุบันในชาตินี้เนี่ย จะส่งผลเต็มที่ใน ภพชาติเบื้องหน้านะ ยังไม่ได้ส่งผลเต็มที่ปัจจุบันนะ ปัจจุบันส่งผลไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เต็มที่จริงๆเนี่ยภพชาติต่อไปเนี่ย ส่วนปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ได้ด้วย บุญเก่า แล้วก็ลำบากเพราะบาปเก่า <laughs> สะดวกเพราะบุญเก่านะ ที่ลำบากมีอุปสรรค จะสุขภาพก็ดีเศรษฐกิจก็ดีเนี่ยเพราะบาปเก่า งั้นถ้าเราจะอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมีความสุขเนี่ย ก็ต้องทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์เลยสอนเหมือนกันหมดเลยนะ สัพพปาปัสสะอกรณัง เว้นจากบาปทั้งปวง กุศลสูปธรรมทากุศลสูปสัมปทาทำบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม สองข้อนี้เนี่ย เป็นสองข้อที่ เพื่ออนาคตทั้งนั้นนะ ส่วนปัจจุบันนะอยู่ข้อที่สาม คือสจิตตปริโยทปนัง การทำจิตของตนให้ผ่องใส หรือการทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว บางสำนักแปลว่าการทำจิตของตนให้ขาวรอบ <laughs> แปลตามบาลีเป๊ะเลย บางสำนักแปลอย่างนั้น แต่หลวงพี่ชอบคำแปลของหลวงพ่อธรรมชโยที่สุดนะ สัจจิตตปริโยทปนังเนี่ย ท่านแปลว่าการทำจิตของตนให้อยู่ในปริมณฑลนี่ ฟังแล้วเก็ตเลย <laughs> เพราะปริมณฑลของใจอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
เอออยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด การทำจิตของตนให้อยู่ในปริมณฑลน่ะคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี่แหละ จะดึงดูดบุญเก่านะ บุญเก่าที่เราทำมาในอดีตเนี่ย ให้มาส่งผลให้เร็วขึ้นเนี่ย แล้วก็บวกกับความภาคเพียรพยายามในปัจจุบันนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยประสบกับความสำเร็จเนี่ย ส่วนบุญที่เราทำในปัจจุบันเนี่ย ก็มีส่วนนะมีส่วนที่จะดึงดูดบุญเก่ามา จะดึงดูดบุญเก่ามาได้เร็วนะก็ต่อเมื่อเราปลื้ม ปลื้ม ปลื้มในบุญปัจจุบันเนี่ย พอทำแล้วปลื้ม อานุภาพแรงดึงดูดก็มากขึ้นนี่ นี่หลักวิชาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ แล้ววันนี้ที่เราได้มา สั่งสมบุญ ตักบาตร ฉลองสามเณรใหม่เนี่ย สามเณรใหม่ที่เราเห็น เบื้องหน้าเนี่ย ใหม่แค่ชาตินี้อ่ะ
อืม
ใหม่แค่ชาตินี้อ่ะ แต่ในอดีตเนี่ย ท่านบวชอย่างเงี้ยมาเยอะแล้ว
โอ้สาธุค่ะ
สั้นมั่งยาวมั่งสั้นมั่งยาวมั่งเงี้ย บวชอย่างเงี้ยมาเยอะแล้ว ไม่งั้นนี่ไม่มานั่งอย่างเงี้ยนะ มาได้ส่วนหนึ่งก็บุญของท่านนะ มาได้ส่วนหนึ่งก็มหาปูชนียาจารย์เนี่ยตามมา มหาปูชนียาจารย์เนี่ย ท่านใช้บุญของท่านตามมา แต่ว่าท่านก็ไม่ได้ตาม ใช้คำว่าไง ท่านก็ไม่ได้ตามแบบไม่เลือกนะ ท่านเลือกตามนะ
อืม
ก็เหมือนเราเนี่ยแหละ เวลาจะ หาใครมาร่วมทีมก็ต้องเลือกใช่ไหม เลือกไปจ้ะ
เลือกค่ะ
ก็เลือกเลือกอะเอาใครมาร่วมทีมก็ต้องเลือก มหาปูชนียาจารย์เนี่ยเหมือนกันนะ เวลาท่านจะตามใครก็ไม่ใช่ว่า เจอคนโน้นก็มาเจอคนนี้ก็ตามไม่ใช่นะท่านเลือกนะ <laughs> เลือกนะ เลือกที่จะตามนั้นบุคคลที่ท่านเลือกก็ต้องเป็นบุคคลที่ มีบุญนะมีบุญ เมื่อประมาณปี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กี่ปีแล้วจ๊ะ กี่ปีมาแล้ว
สิ
เวลาเรานึกย้อนหลังไปได้สามสิบปีนี่ใจหายเงินนะ เอ้นี่เรานี่ ย้อนหลังชีวิตไปได้สามสิบปีแล้วเลยเนี่ย รู้สึกใจแป้วๆนิดหน่อย <laughs> สามสิบปีที่แล้วนะ มีการสถาปนาวันครูธรรมกายเนี่ย วันครูธรรมกายคือสิบห้าค่ำเดือนสิบวันที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านบรรลุธรรม ตอนนั้นเนี่ยวันครูธรรมกายเนี่ยจัดเฉพาะเขตในนะ ไม่ทั่วไปทั่วโลกในปัจจุบันนะ เฉพาะเขตใน แล้วก็เป็นวันสถาปนาวันครูธรรมกายและสถาปนาองค์กรสภาธรรมกายสากล เมื่อปีสามห้า ตอนนั้นหลวงพี่ก็เพิ่ง สามพรรษานะ
อ๋อ
ก็ฟัง
สาธุค่ะ
จัดอยู่ที่สภาหลังคาจาก หลวงพ่อธรรมชโยท่านก็ มานำนั่ง สมาธิ จำได้อยู่ประโยคเดียวอะคือท่านนำนั่งเยอะ แต่จำได้อยู่ประโยคเดียว ก็ไม่รู้จำได้ยังไงก็ไม่รู้แล้วก็จำได้มาถึงวันนี้ ประโยคนั้นก็คือ ท่านบอกว่า เออ ไม่ได้ถ่ายทอดใช่ไหม เอ้าไม่เป็นไรแล้ว พูดไปแล้ว
ออกซูมค่ะ
<laughs> ท่านบอกว่า กว่าพวกเราจะมาเจอหลวงพ่อได้เนี่ย แต่ละคนเนี่ย สร้างบารมีกันมาเนี่ยนับภพนับชาติไม่ถ้วน อ่านี่ท่านพูดงี้เลยนะ
สาธุ
นี่กว่าจะมาเจอหลวงพ่อเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่ละคนต้องสร้างบารมีกันมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ถ้างั้นเวลาท่านตามใครนะ ตามในที่เนี่ย แต่ก็ต้องดูว่าแต่ละคนเนี่ย คือคนที่สร้างบารมีมาเนี่ยนับภพนับชาติไม่ถ้วนเนี่ย เพราะตามนี่เสียบุญนะ เวลาตามนี่เสียบุญนะ เพราะพญามารเขาก็ พยายามดึงเราไป หลวงพ่อก็ดึงกลับมาเงี้ยเหมือนชักกระเยาะกัน ถ้าเราจะชนะเขาเราก็ต้องออกแรงเยอะกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออมันก็งั้นนะ ท่านท่านเสียบุญนะเพราะฉะนั้นท่านดูแล้วว่า แต่ตามใครสักคนเนี่ย คุ้มไหมที่จะเสียบุญเนี่ยคุ้มไหมเนี่ย ถ้าประเมินแล้วว่าคุ้ม แต่คุ้มก็คือเสี่ยงเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เสี่ยงนะ <laughs> แต่คุ้มแบบการเสี่ยงเนี่ยประมาณนี้เนี่ยคุ้มกับการเสี่ยงเนี่ย ก็ยอมเสียบุญตามมาเนี่ย เพราะงั้นเนี่ย ที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยนะ ดูเป็นเณรตัวเล็กๆเนี่ยนั่งโงกไปโงกมาไง
<laughs>
แต่ภายในเนี่ยคือธาตุธรรมที่แก่กล้า
สาธุ
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่รู้หรอก ไม่รู้ตัว ว่าภายในคือธาตุธรรมที่แก่กล้าเนี่ย สร้างบารมีกันมาเนี่ยนับภพนับชาติไม่ถ้วนเนี่ย มหาปูชนียาจารย์ถึงเห็นในที่แล้วว่า คุ้มแก่การเสี่ยง <laughs> ที่จะทุ่มบุญตามมาเนี่ย เพื่อให้มาสร้างบารมีต่อนั้น โดยมีเป้าหมายคือที่สุดแห่งธรรมเนี่ย ที่เล่าเนี่ย เพราะอยากให้ปลื้ม
สาธุปลื้มค่ะ
เพราะถ้าปลื้มแล้วเนี่ย บุญเก่าจะส่งมาเร็ว ที่ยังไม่รวยก็จะได้รีบรวยซะ
โอ้สาธุปลื้มปลื้มเลยค่ะปลื้มเยอะๆเลยค่ะ
รวยแล้วก็จะได้รวยอีก
โอ้สาธ
นะ รวยไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ุ
อ้าวปลื้มแล้วเดี๋ยวตั้งใจรับพรพระเป็นภาษาบาลีกันนะจ๊ะ ให้น้อมใจกลับมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ ตรึกระลึกนึกถึงบุญทุกๆบุญ โดยเฉพาะบุญในวันนี้ที่เราได้ตั้งใจทำไว้ดีแล้ว ให้บุญมารวมอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด รวมกันเป็นดวงเรียกว่าดวงบุญ ใช้อำนาจใจของเราเนี่ยแหละตรึกนึกไปว่า มีดวงบุญใสๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และใจของเราก็จะหลดอยู่ในกลางดวงบุญนั้นอย่างสบายๆขณะที่คณะสงฆ์ท่านให้พร ท่านก็จะเอาใจ วางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเช่นเดียวกัน การให้พรและการรับพรแบบนี้จึงได้บุญมาก มีอานิสงส์มาก ตั้งความปรารถนาสิ่งใดก็จะสมดังความปรารถนา ขณะที่พระท่านขึ้นบทยถาก็ให้ตั้งใจกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญสุกุศลนี้ให้กับบรรพบุรุษ บุปการีญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลในเป็นที่รักของเราทั้งหลายที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้มีส่วนแห่งบุญที่เราได้ตั้งใจทำไว้ดีแล้วในวันนี้ เมื่อพระท่านขึ้นบทสัพพีก็ให้ตั้งใจอธิษฐานไปในกลางดวงบุญนั่นแหละ แล้วความปรารถนาของเราก็จะสำเร็จสมดังใจทุกประการ ตั้งใจกันให้ดีทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา ม
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆา ภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวสัพพิ วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวา เลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโท ภลโท ทิโรวันโทปฏิภาณ สุขาสถาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติอายุงทัตวา วันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวาโหติยาทยาปปัจฉติติรัตนาตยานุภาเวนะรัตนา ชสาธุคโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวาเนกา ยาปิวินาสันตุอาเสสโตชัยสิทธิธานามลาภังโสทิภาคยังสุขัง สิริอายุจวันโนจะโภคังโวทีจยสวาสตวาสาจะอายุ ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัมราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัมราคันตุสัพ วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตพมังคลัมราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สาธุเรียนเชิญทุกท่านประนมมือ ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์คณะสงฆ์และสามเณรโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีให้สมดังความปรารถนาจงทุกประการเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ